สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนลบ้านซอยค่ะ
นะโม
วันนี้นะคะใส่บาตรร่วมกันนะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ เตรียมของใส่บาตรนะคะ สะสมบุญวันละนิดนะคะ FC
ปาริเจนาคลาชมหาลาภังปเทติเมนามานาโคเยริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา
วันหยุดเด้อถึงเท่านี้มาดิ
โอปาริจิต เห็น เพียงพระนาโค เตโชนาไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมโกมพวมบา ดา สมสิงสัก ก
เห็นว่า ค่ะเราใส่บาตรนะคะ ค่ะ ใส่บาตรร่วมกันนะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ วันนี้ใส่กับนาดานะคะ แม่สุข ใส่ตรงไหนเนาะแม่สุขไม่มานะคะ วันนี้ไม่เห็นมานะคะค่ะ ทำบุญร่วมกันนะคะ วันนี้ไม่ทานปูนะคะวันนี้
ย่อยืนยังถลังนครบาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โกปาริจิตนิมิตองค์ทรงงามจำปาดงพงเสื้อปกสถานก็เกิดวิมาน สัมมานาเรื่องลือ สัจจา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณีโช ติราโสย ถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวันทนัสสีริสนิจังพุทธปยายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
รัตนตยมณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปกปาริเจตนาคราช
พลัง
พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีโมคามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสือน
ค่ะเราใส่รองเท้า ป่านะคะ วันนี้
ไปรับไปเด้อวันที่20นะ
ค่ะเตรียมใส่บาตรนะคะพาวัดป่ามีใครบ้างนะคะใส่บาตรวันนี้
เสใส่วามา
เอ๊ะก็น่าไปนั่งฟังไปกินข้าวปุ้นไปกิน
ไปซื้อยาพ่อ
ไปได้
เห็นอยู่นึกว่ารถไอ้บอยไปถามแม่ว่าบอยว่านะบอยมาเบิกพักโอ้ แล้วจังมันบ่เห็น นึกว่ารถไอ้นะ เขาบ่ได้ว่าไอ้บอย
ถามเลย
แสดงว่าโอ้ยบอยใจฟัน ไอ้คนมาอยู่
เอาป้าไปพูดโจ้
ไอ้คนมาตอนนี้
มาอยู่ เอาของมา พี่กายมาอยู่เลย
อืม
ว่าถ้าบ่มีกันไปมันหอนเนาะ
เออจะไม่มีอะไรโอ้ มา
ตอนนั้นอยู่
โอมสันสวงเชียงทองคืนเเป็นเสียงพินเทียนไทย ใส อยู่ โอ ของสนสาวเสือ โอยหน อนโอ สุข นำศรัทธามาโหมบุญ คนผู้นำแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเข้า คงคา สักการะวายโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวา
ทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปะลัง
มานั่นแล้ว นั่นแล้วได้ย่อไทยตัวยโป โป โปปาลิจิตเมืองสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้สวยไทยล้นกระหม่อม อ้อมโขงหา โขงหาที่มาฟอนลงเสิร์เอิญประวันพระธงใจผู้เขียนไกลในลาสวงพลังไทยป่าปัญหาป่าแดนสวงหวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระตนใสไทยหลวงหลวงมาแต่ไทยถวายไว้บ้านเกียน
ค่ะใส่บาตรร่วมกันนะคะเช้านี้ที่หน้าบ้านนะคะ เช้าวันเสาร์นะคะวันนี้ เป็นวันหยุดนะคะของใครหลายคนนะคะอันนี้ก็ เสร็จงานแล้วนะคะเมื่อวานส่งงานเรียบร้อยนะคะถนนสี่เส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็วันนี้ก็จะออกไปดูยางนะคะ ไปดูยางแล้วก็ ไปเอาหญ้ายางนะคะแล้วก็จะไปติดต่อก็โชคดีนะคะได้งานต่อนะคะถ้าฝนไม่ตกนี้ก็จะไปทำงานต่อนะคะที่ บ้านลืมมอกนะคะ ค่ะโครงการที่ ปีนี้โครงการที่ 5นะคะก็คาดว่าจะ ท่าน ก็คิดว่าจะได้นะคะ หรือไม่ได้ก็ยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมให้กำลังใจนะคะนี่ก็ขอให้ทุกท่านนะคะค่ะที่ได้รับชมนะคะ สาธุบุญด้วยกันนะคะ ได้บุญร่วมกันนะคะนี่ทำเพื่อทุกท่านนะคะ FC สาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ FC